ข่าวแจ้งใหม่เลยครับท่านประธานคนสวยวันนี้ก็จะโดนอีกแล้วครับ เห็นว่ามีกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยไล่เลียงคดีมาก็น่าจะ แหล่งข่าวก็มาจาก เพจบิ๊กเจียมนะครับเพจบิ๊กเจียมโพสต์ไว้ว่าวันนี้จะไปช่วงบ่ายโมงก็จะไปที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็จะรวมผู้เสียหายทั้งหมดนะครับรวมผู้เสียหายทั้งหมด ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอันนี้เพจบิ๊กเจียมเนาะ เขาว่ามาอย่างนี้เพื่อจะไปเร่งรัดติดตามคดีเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นออกมา เสนอหน้าที่กองปราบอีกแล้วว่าทำไมผู้เสียหายไปร้องทุกข์แล้วไปกล่าวโทษตั้งมากมายขนาดนี้ทำไมท่านประธานคนสวยก็ยังบอกว่า มันเป็นเรื่องของอดีตสำหรับ
นะครับทุกท่าน ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าธรรมราชได้บล็อกจอนนี่ไปใช่ไหมครับใน Facebook แต่ทำไมผมยังดูได้อยู่เลย ฉะนั้นการบล็อกไม่มีประโยชน์นะครับคุณจะไปบล็อกคนนั้นคนนี้อีกหลายคนไม่มีประโยชน์ครับ นะ แล้วผมก็เป็นสายข่าวเนาะทำข่าวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ <laughs> ประเด็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เห็นพูดถึงท่านประธานคนสวยว่าอย่างนั้นทุกท่านลองจำดูนะเขาจะไม่เอ่ยชื่อพี่อ้อเขาจะพยายามเลี่ยงชื่อพี่อ้อนะครับผมเขาก็ได้ใช้คำว่าประธานคนสวยประธานคนสวยตลอดเลยแต่เขาหลุดครับทุกท่าน พูดไปพูดมาหลุดครับผมไม่ชำนาญครับไม่มีฝีมือเลยนะครับ ก็นะครับทำไมถึงประธานคนสวยถึงออกมาเสนอหน้าใช่ไหมครับยังเสนอหน้าได้อยู่ทั้งนั้นที่แบบมีคนไปร้องทุกข์มันก็เหมือนกับพวกเชื่อมจิตไง ขนาดยังแจ้งความร้องทุกข์โน่นนี่นั่นนะครับผมยังเสนอหน้าอยู่เลย นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ จะได้หายโง่นะครับผม คือทุกคนจะได้หายโง่นะครับ มันเป็นขั้นตอนของกฎหมายนะครับผม กว่าจะดำเนินการได้นะครับผมโอ้โหนะครับกว่าศาลจะตัดสินอีกนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละนะครับผม นะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ออกสื่อโซเชียลไม่ว่าจะออกในช่องทางไหนนะครับเหมือนเดิม นะคือการที่เขาโดน คนอื่นไปร้องไปแจ้งอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ออย่างเงี้ยแกโดนใช่ไหม แล้วจะให้แกหยุดเคลื่อนไหวในเรื่องของเชื่อมจิตอย่างนี้เหรอ เฮ้ย มันคนละเรื่องกันเนี่ยมันหยุดเขาไม่ได้หรอกต่อให้คุณแบบไปฟ้องอะไรเขาอีกกี่คดีเขาก็ไม่หยุดหรอกนะครับผมเขาก็จะเดินหน้าต่อนั่นแหละ นะ แค่นี้ยังไม่เข้าใจอีกเลย นะครับ
ความเห็นผมนะครับผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องอดีตคำว่าเรื่องอดีตหมายความว่าที่เขาใช้คำว่าอดีตผ่านมานานแล้วเนี่ยคือมันอาจจะเป็นในเรื่องของเมื่อ10-20 ปีที่แล้วเขาอาจจะเคยไปทำความผิดอาญามางี้แล้วหลังจากนั้นเขาไม่เคยทำอีกเลย เขาไม่เคยทำอีกเลยแล้วก็จะอยู่มาวันหนึ่งมีคนไปขุดเรื่องเดิมมางี้ อันนี้อาจจะใช้คำว่าว่าอดีตมันนานไปแล้วแต่นี่ในกรณีของท่านประธาน อ้อคนสวยเนี่ยนะครับท่านประธานคนสวยเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของ
ท่านประธานคนสวยท่านประธานอ้อเอ่ยชื่อแล้วพี่อ้อดูเอานะ เข้าข้อหรือเปล่า <laughs> เข้าข้อหรือเปล่าดูเอานะ นะครับ ตอนแรกคือเขาพยายามจะไม่เอ่ยชื่อไงเขาจะเรียกประธานประธานเฉยๆไงเอาเรียกไปเรียกมาประธานอ้อ นะครับ ก็ นะว่ากันไป
ในระหว่างที่เขาจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิก็น่าจะอยู่ประมาณต้นปีน่าจะอยู่ประมาณช่วงประมาณ มีนาเมษานี่เองที่ตั้งมูลนิธิ มาไม่กี่เดือน แล้วเรื่องราวมันก็เกิดในระหว่างนี้ แล้วยังมีในเรื่องของที่ซอรักก็ไป
คำว่าอดีตนี่คือ ธรรมราชต้องเข้าใจว่า อดีตก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนั่นคืออดีตทั้งหมดเลย ที่มันผ่านมาน่ะนั่นเขาเรียกว่าอดีต นะครับ ยังไม่เข้าใจความว่าอดีตอีกนะยังพูดไม่ถูกอีกนะครับเรื่องคดีก็เรื่องคดีก็ว่าไปสิคะแนนในตอนนี้มันมีคนมาร้องแบบนี้แบบนี้ ก็อย่าไปพูดไปว่า มันเป็นปัจจุบันมันเป็นอดีตอะไรนะครับอดีตคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะครับผม
ไปร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่อง ปลอมแปลงเอกสารไปจดทะเบียนมูลนิธิอีกแล้วก็ยังมีเรื่องขายวุฒิอีกอันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่อีกฝ่ายเขากล่าวหาจะผิดจะถูกยังไงก็มีผู้เสียหายเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้วันนี้ก็น่าจะสืบเนื่องจากที่กรณีเขาเงียบไปหลายวันและเมื่อวานไปปรากฏตัวที่ กองปราบก็คือไปเกี่ยวกับเรื่องไปกล่าวหาว่าผมเนี่ยกระทำความผิดอย่างนั้นอย่างนี้แหละไปกับทนายสายยงนะไปกับท่านทนายสายยง อันนี้ผมตั้งฉายาให้ท่านใหม่นะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมเองนะใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ ก็ไปตรงนั้นแล้วก็ปรากฏว่าผู้เสียหายเขาก็ เดือดร้อนเนี่ยโอ้โหท่านประธานคนสวยจะมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วเขาก็ทนไม่ได้เพราะว่าคดีของเขาก็ยัง คดีของเขาเนี่ยก็มีการร้องทุกข์มีการกล่าวโทษไล่เรียงมาน่าจะ ถามว่าผม ในเรื่องของมาตรา112เนี่ยมันเดี๋ยวจะเปิดหลักเกณฑ์ให้ดูนะเอาหลักเกณฑ์แล้วข้อกฎหมายเขาก็ตอบชัดๆสรุปไปเลยว่ามันไม่เข้าข่ายการกระทำความผิดมาตรา112ครับที่ผม โพสต์และอีกอย่างก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องเขาด้วยเขาพยายามโยงนะครับ กลับมาที่เรื่องของท่านประธานอ้อ คนสวยที่บ่ายโมงวันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวอีกแล้วครับเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยรวม มาน่าจะรวมทุกสายตามที่เพจบิ๊กเจียนเขาโพสต์นะตามที่เพจบิ๊กเจียนโพสต์ น่าจะรวมมาทุกสาย มาติดตามเรื่องรัดคดี ว่าทำไมช้าจังท่านประธาน จะ ออกมาอีกแล้วนะครับออกมาอีกแล้วผู้เสียหายเขาก็ทนไม่ได้ครับเพราะว่า แจ้งความ ทั้งที่สกลนครหนึ่ง แล้วก็ที่ไหนอีกแล้วก็ที่ผมได้รับเอกสารมาก็หลายที่เลยครับก็หลายที่เลย ที่ไปแจ้งความ แต่ท่านประธาน ก็ยังบอกว่ามันเป็นเรื่องอดีต
ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ธรรมราชเนี่ย ตั้งแต่วันนี้นะแปลกๆนะไลฟ์สดลงคลิปรัวๆนะครับ อันนี้ผมดูย้อนหลังนะน่าจะเป็นไลฟ์สด แต่ที่หลังจากอันนี้ไปนะครับลงคลิปรัวๆเลยครับผมคลิปละ1นาที2นาที1นาที2นาทีลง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 นะครับผมมันยังไงวะเนี่ยแปลกๆเว้ย เริ่มจะทำคลิปแล้วนะครับ
แต่สำหรับความเห็นผมว่าไม่ใช่อดีต นะครับไม่ใช่เรื่องอดีตมันเป็นเรื่องที่ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเห็นหลังไวๆครับเห็นหลังไวๆ นะ
สำหรับผมไม่ใช่อดีตแล้วแต่นะ ไปเรียนมาใหม่ มันคืออดีต ทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วคืออดีตหมด นะครับ นี่เห็นไหมหลักธรรมง่ายๆของพระพุทธเจ้ายังไม่เข้าใจว่าอันไหนคืออดีตอันไหนคืออนาคตอันไหนคือปัจจุบัน สอบตกนะครับแบบนี้นะแล้วจะไปสอนธรรมะได้ยังไงกันเนี่ยนะโอ้ย
หลังไวๆส่วน FC ที่หน้ามืดตามัวทั้งหลายนี่ก็อันนั้นมันคือพวกที่
FC ใคร FC เชื่อมจิตเลยหน้ามืดตามัว
มีความเห็นต่างอะไรพวกนั้นไปสนับสนุนอันนั้นก็คือไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ
ไม่ดูตาม้าตาเรือไปว่า
ไม่ดูเลยว่าอะไรเป็นอะไร
FC อีกทีนี้ ไปว่า FC อีก
ดูแล้วรอดยากครับดูแล้วรอดยากถ้าผู้เสียหาย เขา เอาเรื่องขนาดนี้น่าจะรอด
แล้วเชื่อมจิตรอดหรือเปล่า
ดูแล้วของท่านประธานอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะความเห็น
ความเห็นส่วนตัวอีกแล้ว
อยากดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะ
ความเห็นส่วนตัวคือที่เน้นเพราะว่ากลัวว่ามันจะเข้าข้อกฎหมาย ฉลาดไหมล่ะเหลี่ยมของทนายผมรู้หมดแหละนะครับผม คือที่พูดไปในความเห็นส่วนตัวผมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเน้นๆย้ำๆ ความเห็นส่วนตัวจอนนี่ทั้งหมดเลยในช่องผมผมพูดทีเดียว
เนี่ย ที่เพจบิ๊กเกียนท่านโพสต์ไว้
กำลังหาข้อมูล
ก็จะไปตามความคืบหน้าของคดีเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างครับ
ข้อมูลไม่รู้จักหาไว้ เมื่อเปิดหาตอนนี้เลยโอ้ยนะครับไม่ชำนาญเลยนะไปฝึกมาใหม่
มีอยู่ทั้งหมด6เรื่อง
อยากจะเล่าข่าวนะ
ก็คือ เกี่ยวกับที่มีผู้เสียหายไปร้องทุกข์เกี่ยวกับคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ย7หมาย ก็น่าจะ7เรื่อง7คดี แล้วก็ร่วมกันฉ้อโกงพรบคอมนี่อีก1เรื่องเรื่องเป็นเรื่องที่2แล้วก็เรื่องปลอมแปลงเอกสารลายมือชื่อก็คือเป็นเรื่องที่3เหมือนจะมีเรื่องพรากผู้เยาว์อีกที่ถูกกล่าวหานะส่วนท่านประธานจะผิดหรือไม่ผิดก็คือเป็นเรื่องของศาลถูกต้องแล้วแต่ว่าผู้เสียหายเขา น่าจะรวมตัวกันไปวันนี้นะครับท่านประธานไหนท่านก็ไปดูเองครับ
เอา
แล้วก็ในเรื่อง
ท่านประธานไหนก็ท่านไปดูเองนะก็คุณเอ่ยชื่อประธานอ้อไปแล้ว ผมว่ามัน คือผมว่าธรรมราชมันสับสนนะครับว่ามันจะเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อนะครับผมสังเกตดูเนี่ยนะ ไม่เตรียมการมาเลยนะครับผมว่าสรุปแล้วคือจะเอ่ยชื่อไหมในการเล่าข่าวนี้ <laughs> หรือจะไม่เอ่ยชื่อดี แต่สุดท้ายมันก็เอ่ยชื่อนะครับทุกท่าน
มาตรา27มาตรา27นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นในเรื่องของพรบเด็กหรือเปล่าหรือพรบอะไรแล้วก็หมิ่นประมาทในการโฆษณา6เรื่อง แต่ละเรื่องเนี่ยโอ้หนักๆทั้งนั้นเลยครับ
หนักๆทั้งนั้นเลย
หนักๆทั้งนั้นเลย
เชื่อมจิตเบาสบายไม่มีหนัก
ก็รอดูข่าวตอนบ่ายเนาะรอดูข่าวตอนบ่าย เรามีเรื่องอะไรอีกครับมีเรื่องอะไรอีก
มีเรื่องอะไรอีก
แล้วก็ข่าวดังตอนนี้ที่
เทคนิคนี้เป็นเทคนิคของทนายจุกกู้ทนายเดชานะครับที่แกเล่าข่าวไปทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วก็บางทีแกก็จะเปิดดูว่ามันมีข่าวไหนมาอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไปเลื่อนดูแล้วแกก็จะเล่า นะครับเทคนิคนี้นะ แต่ธรรมราชนี้ไปก๊อปเทคนิคใครมาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อยากจะมาไลฟ์สดเล่าข่าวทำคลิปเล่าข่าวเลย
อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่มีกรณีที่ท่านผอ. ฆ่ายกครัว4 ศพ
สงสัยอยากเป็นอินฟู
ยิงทนายด้วยโอ้
ฮะ
ข่าวนี้ก็ หนักหนาสาหัสฟังดูแล้ว รู้สึกหดหู่แล้วครับอันนี้คือมันเกิดจาก
เดี๋ยวนะครับทุกท่านขออนุญาตนะ ข่าว ที่กำลังดังเนี่ยเนาะข่าวแบบธรรมราชบอกว่าหดหูใจเหลือเกินธรรมราชพูดบ่อยๆนะคำนี้ว่าทำไมข่าวนี้หดหูใจเหลือเกินมีการยิงทนายด้วย คืออันนี้ผมไม่ได้ไปว่าอะไรครอบครัวที่เสียชีวิต4ศพนะแล้วก็รวมถึงผู้ก่อเหตุที่ไปบอกว่าเป็นอดีตผอ.เนี่ยนะครับที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ คือจะบอกงี้ครับว่า ประเด็นนะผมพูดสั้นๆนะคือผู้หญิงอ่ะที่เป็นผอ.เนี่ยถามว่าจะคบทนายคนนั้นนะครับผมในระหว่างที่ยังไม่เลิกขาดกับทางอดีตผอ.หรือเปล่ามือยิงอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่คือมันเกี่ยวกับว่าไอ้ทนายคนนี้ไปว่าความให้กับผอ.ว่าความเรื่องอะไรเรื่องฟ้องหย่า อดีตสามีนี่แหละนะครับที่เป็นมือยิงเนี่ยนะครับ เมื่ออดีตสามีก็เลยไม่พอใจก็ผมว่าทำไมไปคบกับทนายที่แบบมาฟ้องเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยโกรธนะครับผมประเมินเองเลยนะสถานการณ์เนี้ยก็เลยฆ่าทีนี้ทนายธรรมราชเองเนี่ยนะครับทำไมต้องมาหดหูใจอะไรขนาดนั้นคือเข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องเป็นข่าวสะเทือนขวัญหดหูเป็นข่าวหดหูแต่รู้สึกว่าธรรมราชเองเนี่ยจะหดหูใจเป็นพิเศษผมก็เลยมองว่า ธรรมราชไม่ได้แบบไปเป็นไม่ได้ไปเป็นอะไรกับลูกความตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับลูกความตัวเองจะ ไปกังวลอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมในเมื่อเราทำดีอยู่แล้วนะครับเราว่าความให้กับเชื่อมจิตนี่นะครับเราทำดีอยู่แล้วนะครับอย่าไปคิดมากขนาดนั้นนะครับผม
ความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความโทสะเข้าครอบงำแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ จึงแล้วก็ในเรื่องของอาจจะ ได้รับความกดดันอย่างหนักที่ว่ามา ว่าตัวเองถูกหลอก หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยครับถูกหลอก หลอกให้รักหลอกให้หลง หลอกให้สงสาร แต่ถ้าเป็นคนที่มีสติดีกว่านี้ก็อาจจะไม่ทำเรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่า ปัญหาพวกนี้มันแก้ไขแบบนี้มันมีแต่เสียกับเสียสุดท้ายแล้วก็ต้องจบชีวิตไปทั้งหมด5 ศพฟังแล้วก็ดู หดหู่ใจนะครับมันถ้าเป็นผมผมไม่ทำหรอกแบบนี้นะ
เอาอีกแล้ว เห็นไหม มันหดหูใจถ้าเป็นผมผมไม่ทำนะครับแบบนี้พูดอยู่ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายรอบ น่าตกใจนะครับทุกท่านว่าธรรมราชจะกังวลขนาดนี้ นะครับ จริงนะครับขออนุญาตนะอันนี้ขออนุญาตเลยที่เอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้ว มาพูดซ้ำหรือมาวิเคราะห์ซ้ำนะครับผมแต่ว่าผมแปลกใจว่าทนายธรรมราชทำไมกังวลมากขนาดนี้ในเรื่องนี้นะครับทุกท่าน ซึ่ง มัน แน่นอนแหละว่าทุกคนดูข่าวนะครับผม ก็ตกใจนะใช่ไหมมันเป็นข่าวสะเทือนใจเนาะสะเทือนใจเนาะนะครับแต่ว่าอันเนี้ยหดหูใจอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็หดหูใจเป็นผมผมไม่ทำแบบนี้นะครับว่าอย่างนั้น <laughs> ก็ไม่ได้ว่าไม่มีใครว่าทนายเลยแล้วผมเตือนเรื่องนึงนะไม่ใช่เตือนผมติงเรื่องนึงธรรมราชเนี่ยเวลาไลฟ์สดหรือทำคลิปนี่นะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับผมไม่ใช่โทรศัพท์ล้มไปล้มมาเดี๋ยวก็ล้มนะครับไลฟ์นี้กว่าจะจบไลฟ์แม่งล้มไป 4-5 รอบแล้วนะครับผมคนที่เขากำลังดูนี่ที่เป็น FC นี่เขาเวียนหัวเขาปวดหัวตายห่าเลย นะครับมีความเป็นมืออาชีพหน่อยอยากเป็นอินฟูใช่ไหมล่ะอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เหมือนกับทนายเดชาอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรอยากรู้โทรมาปรึกษาจอนนี่ได้จอนนี่จะสอนให้ถ้าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงจะต้องพูดยังไง ในการวางตัวในสื่อโซเชียลนะครับจอนนี่สอนให้ได้ ถ้าไม่รู้จริงๆนะครับจะบอกให้เอาบุญนะครับผม ไม่ใช่อะไรนะสงสารคนดูครับผมเดี๋ยวกล้องก็ล้มไปล้มมานะครับไม่เตรียมเลยไหมของผมมันล้มไหมกล้องนะครับน้อยมากที่จะล้มยกเว้นมันสุดวิสัยจริงๆนะครับแต่ของเขาล้มเอาล้มอีกนะครับสงสัยไม่มีขากล้อง <laughs> จะเล่าข่าวมันก็ต้องมีอุปกรณ์นะ
ถ้าเป็นผมผมไม่ทำหรอก
ถ้าเป็นผมผมไม่ทำหรอกพูดแล้ว
ก็คือ ถ้าเรายอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนแล้วเนี่ยเราจะสามารถปลงแล้วก็วางได้นะครับจะไม่ไปยิงใครแล้วก็จะไม่ไป
สองรอบ
ทำร้ายใครจน
จะไม่ไปยิงใครไปทำร้ายใครผมจะปล่อยวางได้โอ้โหธรรมราชเอาแล้วทำให้เราคิดนะธรรมราช ไปอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือยังไง
ทำร้ายผู้ที่เราไม่ชอบ ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย ก็ยังไม่หนำใจยังไม่สะใจตัวเองก็ยังยิงตัวเองฆ่าตัวเองตายอีกนี่ก็คือจุดจบของชีวิตก็จะเวียนอยู่แบบนี้ไม่จบไม่สิ้นนะครับถ้าเป็นความเชื่อทางพุทธศาสนา อันนี้ก็คือในเรื่องของ
มันเป็นความเชื่อพุทธศาสนา ดื่มน้ำแล้ว
ผอ.ยิงยกครัว4 ศพ
อดีตผอ.
อันนี้คือ มันน่าจะโมโหขั้นสุดขีดนะครับ ขาด คนเมื่อขาดธรรมะไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้เนี่ย ถ้ามีธรรมะมีการฝึกสมาธิมีการ อโหสิกรรมอะไรกันมันก็จะไม่ถึงขนาดนั้นถ้าผิดถูกยังไงก็คือ
แต่ดูหน้าธรรมราชแล้วทำไมเครียดขนาดนี้เล่าข่าวนี้ ธรรมราชไม่เคยมาเล่าข่าวลักษณะนี้แบบในไลฟ์สักครั้งนะ ที่ติดตามมาตั้งแต่ผมติดตามมานะครับรู้สึกว่าธรรมราชจะหดหู่ใจเป็นพิเศษ แล้วตัวเองเป็นทนายด้วย แล้วข่าวก็มีทนายโดนยิงตายด้วยแล้วทนายก็ ไป เป็น นั่นแหละไปเป็นสามีใหม่ นะครับทุกท่านโอ้โหนะ
ใช้แค่ระดับแค่กฎหมายจัดการเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วไม่จะเป็นถึงขั้นจะต้องไปยิงกัน
กฎหมายจัดการมันก็ไม่สู้ไงนะครับนี่ผมไม่ได้แบบเข้าข้างคนที่เป็นมือยิงนะ
ให้ตายยกครัว
มันไม่ดีหรอกครับผมทำเรื่องนี้แต่ว่าคือเขาจะไปสู้ทนายคนนั้นได้ยังไงถ้าออกกฎหมายถูกต้องไหมครับมันสู้ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เป็นทนายเขาไม่ได้มีความรู้ด้านทนาย เขาก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้นหรือเปล่า นะครับ คนที่เป็นทนายแล้วไปเอาเปรียบคนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะ ครับ นี่ผมพูดในความทั่วๆไปนี่ผมไม่ได้ว่าใครหรือไม่ได้ว่าทนายที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ผมมองว่าคนที่เป็นทนายนั่นแหละก็อย่าไปเอาเปรียบคนอื่น นะครับผมไม่ว่าวิธีการใดก็ตามไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม มันก็จะทำให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น คนที่เขาโดนกระทำนะครับทุกท่าน นะครับแล้วผมก็เข้าใจคนที่มือยิงนะว่าเขาต้องถูกกระทำ หลายอย่างพอสมควรไม่งั้นเขาจะไม่หลุดขนาดนี้หรอกนะครับผม ขนาดพ่อขนาดแม่นะเห็นไหมเขาสัมภาษณ์แม่แม่เตือนแล้วนะลูกมันให้เป็นเรื่องของกรรมเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยใครทำกรรมยังไงก็ได้อย่างนั้นแม่ก็บอกก็เตือนอยู่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยบ้านหลังนั้นก็ให้เขาไปเลยเห็นว่ามีการไปออกเงินร่วมกันสร้างเป็นเรือนหอที่จะอยู่ด้วยกันในราคา 400,000 บาทที่เขาไปออกนะที่อดีตผอ.คนที่ไปออกช่วยปรากฏว่าทำบ้านเสร็จแล้ว เขาก็มีแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้กับทนายคนนั้นแหละ นะครับ นะอันนี้คือไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะแต่ว่าเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับ
อันนั้นบาปกรรมนี้ก็คง สุดท้ายแล้วก็คือ น่าจะหย่ากันแล้วนะครับตามข่าวว่า ไม่ใช่หย่ากันแล้วนัดจะหย่ากันในวัน ต่อไปก็อาจจะบันทึกแล้วก็ต่างคนก็ต่างเอาคำพิพากษาไปหย่ากันในเรื่องของภาระที่มีลูก
มีชนะหย่าหรอเขาฟ้องหย่า
ที่มีลูกต่อกันนี้ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
เขาไม่ได้มีลูกต่อกันนี่หรอที่ผมฟังข่าวมาใช่ไหมธรรมราชบอกว่ามีลูกต่อกันอะไรเนี่ยไม่ใช่นะเขาไม่ได้มีลูกด้วยกัน
รับผิดชอบ
ถ้าผมจำผิดต้องขออภัยนะแต่ว่าผมว่าคิดว่าผมก็จำได้แม่นอยู่ ทางผู้หญิงเนี่ยนะครับผมผอ.ผู้หญิงเนี่ยเขามีลูกกับสามีคนที่สองก็คือเป็นตำรวจสามีคนที่หนึ่งเป็นตำรวจสามีคนที่สองเป็นตำรวจ นะครับสามีคนที่สามเป็นอดีตผอ.นี่แหละส่วนสามีคนที่สี่ที่นี่ก็เป็นทนายที่โดนยิงตายเนี่ยนะครับ นะก็แบบนี้ นะครับ เอาทุกท่าน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอัปเดตเรื่องของทนายธรรมราชก็เห็นว่าหดหูใจนะครับผมหดหูแบบเกินแล้วนะครับผมนะรู้สึกว่าจะไปกังวลแทนเขาแล้วนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะจอนนี่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็เอามาเล่าเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์แล้วกันให้กับ FC พี่น้องประชาชนนะครับเราก็อย่าไปหาทำแบบนั้นนะครับทุกท่านมันไม่ดีหรอกก็ใช้กระบวนการกฎหมายนั่นแหละ นะครับถ้ากฎหมายมันทำอะไรไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม นะครับเท่านั้นเอง นะครับทุกท่านให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ